น้องนายเก่งมากค่ะบ๊ายบายยัง
สวัสดีค่ะ อันนี้ติดชื่อยัง
น้องนายครับ ไม่ร้อง เดินกระดุกกระดุกไปแล้ว เดินกระดุกกระดุก
ไม่ใช่ห้องนี้เนาะ
ห้องแทนครับ
น้องคออะไรจบแล้ว
เออวางรองเท้าเองด้วย วางรองเท้าเองเรียบร้อย
Pattern pattern pattern
ฟังด้วยนะ <laughs> ฟังครูด้วยตลกว่ะ ครูเขาต้องล็อกห้องด้วยนะเดี๋ยวเด็กออก